สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการอาเซียนทอล์กนะคะศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารการค้าการลงทุนสำหรับ คุณผู้ชมและก็เปิดประตูการค้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ขออนุญาตแนะนำผู้ร่วมดำเนินรายการสำหรับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะคือหม่อมหลวงสุภาพปราโมทที่ปรึกษาผู้ประกอบการการค้าไทยสากลค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านคะ วันนี้เรามาจะคุยกันถึงเรื่องงานมหกรรมแสดงสินค้าต้อนรับตรุษจีนครั้งที่ สิบเจ็ด นครเฉิงตูมณฑลเสฉวนนะคะคือฉลองตรุษจีนที่ที่จะถึงนี้นะคะท่านอของ สมาคมผู้ประกอบการการค้าไทยสากลเนี่ยได้รับเป็นตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐจีนที่จะพากองทัพ การค้าของไทยเราที่จะไปเปิดประตูสินค้าทางส่งเสริมทางด้านศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของเราในงานนี้ท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่จะได้ไปร่วมงานใช่ไหมคะท่าน
ครับใช่ครับ
ค่ะในงานมีอะไรบ้างคะท่าน
ครับ ผมขอเกริ่นถึงประวัติส่วนตัวเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าในประวัติของประเทศจีนเนี่ยนะครับ ผมเองได้เคยไปประเทศจีนพร้อมกับสมาคมผู้ประกอบค้าการค้าไทยสากลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ท่านนายกคนแรกในของสมาคมก็คือท่านบุญชูโรจนเสถียร
ค่ะ
นะครับ สมาคมเนี่ยเก่าแก่เปิดมา ห้าสิบ กว่าปี
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มีดร.ลุงเจิดเป็นเป็นท่านนายกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขาก็มีคุณสมบัติครับ
ค่ะ
ผมได้ไปที่เป่ยจิงก็คือปักกิ่ง
ค่ะ
ครับ ก็ไปในส่วนของภาคเอกชนในนามสมาคม แต่รัฐบาลไทยก็มีท่านรองนายกไปด้วย
อืมค่ะ
นะครับ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
ว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
นะครับ ระหว่างที่ไปเราก็ไหนๆเป็นคนไทยสมาคมก็เลยรวมกลุ่มโต๊ะเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้พูดจาปรึกษากัน
ค่ะ
อพอเสร็จแล้วหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีหูจินเทาได้กล่าวจบ
ค่ะ
นะครับ ก็เชิญตัวแทนของคนไทย
ค่ะ
ผมก็ตกใจนะครับเพราะว่าประกาศชื่อผมเนี่ยครับเป็นตัวแทนที่จะขึ้นไปกล่าว
ค่ะ อืม
กับท่านประธานาธิบดีหูจินเทา
ค่ะ
นะครับถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ผมก็เพิ่งทราบตอนที่เดินลงมาจากหลังจากที่ได้สัมผัสกับท่านประธานาธิบดีหูจินเทาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือว่าเลขาของท่านประธานาธิบดีหูจินเทาเนี่ยนะครับ เป็น นักเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืมมาเรียนที่เมืองไทยใช่ไหมอ๋อค่ะ
มาเรียนที่เมืองไทยครับ ซึ่งก็ได้รู้จักกัน
ค่ะ
นะครับผมก็คิดว่าเขาเป็นคนไทยเพราะว่าพูดจาชัดเจนมาก
อืมค่ะเดี๋ยวนี้คนจีนนี่เรียนรู้ภาษาไทยเยอะมาก
ครับ เยอะมากครับเมืองเมืองเมืองจีนเกือบหลายๆเมืองก็พูดภาษาไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และแล้วก็มีอย่างเมืองอ่าถ้าผมจำไม่ผิดก็ เทียนจิน
ค่ะ
พูดเหมือนเราครับกินข้าว
อืมค่ะ
ไปเที่ยวอาหารคล้ายกัน
อาหารเหมือนกัน อ๋อค่ะ
ครับก็เป็นอะไรเหมือนกับเมืองบรรพบุรุษของเรานะฮะตามที่
ค่ะ ค่ะ
ประวัติศาสตร์ได้เขียนไว้เหมือนกันผมก็เลยทราบว่าคน
ค่ะ
ที่เป็นเลขาท่านท่านประธานาธิบดีหูจินเทานั้นนะครับ รู้จักผมคนเดียวฮะ
อืม <laughs> ก็เลยเป็นโอกาส
แล้วก็ แล้วก็เป็นโอกาสของผมอย่างมากครับเพราะว่าเขาบอกว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ส่งรายชื่ออะไรมาให้เลยว่าเป็นใครรู้จักกับผมได้คุยก็เลยเสนอชื่อผมไปเลยก็ก็เป็นโอกาส
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อเป็นโอกาสตรงนั้น พอลงมา ท่าน ผู้ว่าการรัฐท่านหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ท่านอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่ง
ค่ะค่ะ
ที่ผมไปวันนั้นก็จะเป็นคนหนุ่มคนสาว
ค่ะ
พอได้เจอกันก็เลยได้คุยธุรกิจอะไรแต่เราไม่ได้ทำธุรกิจเราเป็นอาจารย์
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยไม่รู้จะคุยในเรื่องธุรกิจอย่างไรนะครับจนกระทั่งมาวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ครับ ลูกชายผมนายไกรฤทธิ์ปราโมทณอยุธยาครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปเป็นตัวแทนของ เมืองเฉิงตู
อืมค่ะ
ในการที่จะนำพานักธุรกิจและก็ผู้ประกอบการหรือผู้สนใจหรืออยากไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด งานเริ่มเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มกราคมก็ปีนี้นะครับ
ค่ะ
สองพัน ปีหน้าปีหน้าโทษครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ปีหน้าต้นปีค่ะ
จนกระทั่งถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นงานเรียกว่าเทศกาลซื้อสินค้าก่อนที่จะเป็นตรุษจีนปีใหม่จีนครับ
อืมค่ะ ที่เฉิงตูเนี่ยเอ่อ เป็น เท่าที่ทราบเนี่ยเฉิงตูเนี่ยเป็นที่เพาะพันธุ์แพนด้าด้วยใช่ไหมท่าน
ครับเป็นเมืองหลักเขาในประเทศจีนครับผมครับผม
อืม ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเฉิงตูนี่เอ่อ มีการค้าการขายกัน อยู่ตลอดอยู่แล้วรวมทั้งหลายๆหลายๆส่วนของของในประเทศจีนนะคะคนไทยเราเนี่ยได้ค้าขายกับกับจีนเนี่ยนะแต่ณตอนนี้เนี่ยในมหกรรมการแสดงสินค้า เอ่อต้อนรับตรุษจีนครั้งนี้จะเป็นโอกาสของคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยไปร่วมงานแสดงสินค้าที่นครเฉิงตูจะได้มีโอกาสไปร่วมงานซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยมีการค้า ทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกาเข้าไปร่วมด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับก็คือว่าในเมืองจีนในการแสดงสินค้าครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยเก้าบูธใหญ่เออเก้าเก้าฮอใหญ่นะครับถ้าเทียบจากเมืองทองเนี่ยนะครับก็ประมาณเก้าฮอใหญ่
อืม ก็หอใหญ่นะคะ
ตอนนี้ในหนึ่งฮอของเขาเนี่ยนะครับถ้าเทียบเมืองทองก็ประมาณ
ค่ะ
สี่ฮอของเมืองทองเท่ากับหนึ่งฮอของเขา
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ในส่วนเก้าฮอใหญ่เนี่ยของฮอหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นของ International Hall ก็คือว่าต่างชาติรวมกันมาอยู่ที่ฮอนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนอีกแปดฮอก็จะเป็นของคนจีน
ค่ะ
ส่วนฮอของเป็น International Hall ก็เราจะอยู่ในฮอที่สองก็จะเป็น
ค่ะ
ครึ่งวงกลมนะครับฮอหนึ่งฮอสองฮอสามฮอสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าของเราอยู่ฮอที่สอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับครับ
ก็ในส่วนของเรื่องของการค้าขายการลงทุน ก็มีผู้ประกอบการการค้ารายใหญ่ๆของเมืองไทยที่ได้ไปลงทุนทำการค้าที่นู่น อยู่ด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับผม จะกล่าวถึงเร็วๆนี้เลยครับก็คือเมื่อปลายเดือนตุลาคมนะครับปีนี้เองนะครับที่ผ่านมาเดือนเศษๆเนี่ยนะครับก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
องค์โสมเนี่ยเสด็จไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เฉินตู
ค่ะ
ก็ไปเปิดห้างสรรพสินค้าใหญ่ นะครับของของคนไทยนะครับเรียกว่าก็ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไปเปิดที่เฉินตู
ค่ะ
ระหว่างที่องค์โสมเสด็จนั่นนะครับก็
ค่ะ
อยู่ถึงเจ็ดวัน
โอ้โหค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเฉินตูมีอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
อ องค์โสมเนี่ยนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินในสถานที่ต่างๆซึ่งมีชื่อเสียงเฉินตูเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ
อืมอ๋อค่ะ
เป็นเมืองมรดกโลกเหมือนเหมือนเหมือนอยุธยา
สภาพภูมิอากาศเหมือนบ้านเราไหมคะท่าน
คือถ้าเทียบความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณสามร้อยถึงเจ็ดร้อย
อ๋อค่ะ
ครับก็จะเหมือนเชียงใหม่นะครับ
ค่ะอ๋อก็อย่างนี้ก็น่าน่า
ลักษณะ หัวหน้าครับ
น่าท่องสถานที่ท่องเที่ยวก็น่าไปเพราะเป็นเมืองมรดกโลก
นะครับผม เป็นเมืองมรดกโลกครับ
เมืองการค้าที่ใหญ่ระดับมณฑลหนึ่งของของประเทศจีนด้วยใช่ไหมคะท่าน
หนึ่งในสามของมณฑลที่ใหญ่ครับ
อื
มณฑลที่ใหญ่เช่นอย่างปักกิ่งมณฑลใหญ่นะครับ
ม ค่ะค่ะ ค่ะ
เซี่ยงไฮ้มณฑลใหญ่อันนี้ก็คือเฉินตู
อืม ค่ะอ๋อ
ครับเสฉวนก็เป็นมณฑลใหญ่
อ๋อค่ะอ๋อ
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมคะ นี่เป็นถือว่าเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการคนไทยนะคะถึงเราเอ่อ จะไม่ได้เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ไปลงทุนที่นู่นแต่ก็จะเปิดโอกาสให้สำหรับผู้ประกอบการที่จะออกไปแสดงสินค้าเป็นครั้งครั้งแต่ถ้าเกิดมีลูกค้ามากพอเราสามารถขยายเป็นผู้ส่งออกที่นู่นมีการสนับสนุนอะไรให้กับทางผู้ประกอบการหรือคนที่อยากไปเยี่ยมชมไปเที่ยวไปดูงานหรือซื้อของ หรือเอาสินค้าเข้าไป ขายที่นู่นบ้างคะท่าน
ครับผมเรียนนะครับว่าในส่วนที่คนที่อยากจะไปก็เป็นสามลักษณะใหญ่ครับคุณน้อยครับด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่า ใครที่มี ต้องการที่ขยายกิจการในเมืองจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางนั้นก็เมืองจีนเขาก็จะมีการเรียกว่าประชาสัมพันธ์ให้ว่ากลุ่มเราจะไปมีอะไรบ้าง เพื่อแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนที่หนึ่งไปค้าขายที่เมืองจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องการให้คนจีนมาลงทุนร่วมกับคนไทย ตอนนี้จีนก็มีศักยภาพสูง
ค่ะ
นะครับประการที่สองก็คือผู้ประกอบการที่ต้องการจะนำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยไปจำหน่ายในเมืองจีน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนว่าในครั้งที่สิบหกเนี่ยนะครับ คนที่มาชมงานยี่สิบสี่ล้านคน
อือหือ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็น
เกือบครึ่งหนึ่งของประเทศไทย
จำนวน มากที่สุดแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
มากมหาศาลครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าเราไปจำหน่ายสินค้า แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อื
คนมาชมงานไม่ต้องยี่สิบสี่ล้านนะครับเข้ามาในส่วนของ
ม ค่ะ
Hall International เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ล้านล้านสองล้านห้า
ค่ะ
กลับบ้าน happy แล้วครับ
อื
มีความสุขกับมันละ
ม อืม
นะครับ ส่วนที่สามก็คือส่วนที่ใครต้องการที่จะไปหาแนวทางการลงทุนไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปหาผลิตภัณฑ์ของคนจีนเดี๋ยวนี้ก็เวลโนขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือว่าสินค้าเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่นำมาใช้ตามราคาถูกแล้วก็เสียไปนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นนะ
อืมค่ะ คุณภาพก็ดีขึ้น
มีคุณภาพดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
งานมหกรรมแสดงสินค้าต้อนรับตรุษจีนครั้งที่ สิบเจ็ด ณ นครเฉิงตูมณฑลเสฉวน น่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามต่อสักครู่ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ กลับเข้ามาสู่งานมหกรรมการแสดงสินค้าต้อนรับตรุษจีนครั้งที่ สิบเจ็ด ณ นครเฉิงตูมณฑลเสฉวน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ท่านคะ เอ่อ เมื่อสักครู่ที่เราได้รับรายละเอียดไปเนี่ย น่าสนใจมากๆ สำหรับผู้ประกอบการหรือคนที่อยากจะเข้าไปร่วมงาน หรือคนที่สนใจจะไป สังเกตการเพื่อหาช่องทางการลงทุนเนี่ยอยากจะไปจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะท่าน
ครับขอบคุณครับน้อยครับก็คือเดี๋ยวผมเกริ่นไปเมื่อครั้งที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า บูธเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เราจะไปจัดเนี่ยนะครับเราอยู่ที่ฮอสองทั้งหมดมีเก้าฮอแปดฮอเป็นของคนจีนหมด
อืม ค่ะ ค่ะ
คนจีนนี่ก็มาจากทุกมณฑลนะในจีนที่มาร่วมกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของจีนนะตัวจีนก็จัดที่เดียวที่ใหญ่ที่สุดทั้งประเทศก็มาอยู่ที่เฉิงตูนะครับ
ค่ะ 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 ทั้งประเทศเลย ค่ะ
ของเราเนี่ยนะครับเป็น International Hall ก็อยู่ที่ฮอสอง
ค่ะ
พอเห็นประตูทางเข้าปุ๊บ คนไทยเลยไทยแลนด์เลยล่ะ
อืมค่ะ
นะฮะเราได้ได้กลุ่มที่ที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นที่เราวางเอาไว้ก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
พอเดินเข้าไปในฮอก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ
อืมของไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ให้เห็นว่าใครที่จะมานะครับใครที่จะมาเกี่ยวข้องก็คือว่าประเทศไทยก็คือว่าของเราก็มีกษัตริย์นะครับ
ค่ะ ค่ะโปรโมทประเทศไทยในตัว
แล้วก็ โดยตรงเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เดินทางร่วมไปหลายกระทรวงนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว
ค่ะ
พาณิชย์ศึกษา
ค่ะ
สาธารณสุข
ค่ะ
อุตสาหกรรม
อืมภาครัฐก็ร่วมด้วย
นะครับ ภาครัฐก็ร่วมด้วยครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนที่จะเดินทางไปนะครับต้องบอกเราตั้งแต่เนิ่นๆหลังจากที่ได้ได้เห็นข่าวนี้รีบติดต่อมานะครับที่การตลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในการเตรียมตัวเนื่องจากว่า ของเรามีวัฒนธรรมนะครับมีประเพณีมี
ค่ะ
culture หลายๆอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเราก็จัดงานของเราเหมือนงานวัด เพราะฉะนั้นเราก็มีทีมงานกองยาวไป
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ครับเป็นเป็นเป็นการแสดงด้วยครับเพราะฉะนั้นคนที่ไปก็คือต้องร่วมกันแสดงก่อนต้องมาฝึกก่อน
มีการแสดงด้วย อืม สนุกด้วยเลย
มาฝึกว่าเอาเวลาที่
ค่ะ
ทีมงานกองยาวโห่ขึ้นมาเสียงโหยหวนเนี่ยเราจะต้องรับยังไง
ก็ต้องโห่รับ อ๋อค่ะ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีการฝึกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเปิดงาน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ในการเปิดงานก็คือในการจัดฮอสองวันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ค่ะ
งานจริงๆที่เขาจะเปิดนะครับก็คือวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
แต่นี้ในการจัดงานสองวันมีความสำคัญมาก
อืมค่ะ
หลังจากที่เราได้จัดงานแล้วเนี่ยครับไม่ใช่เฉพาะประเทศเราประเทศเดียวในในฮอเองก็เป็น
ค่ะ
international bid คือมีหลายประเทศเข้ามาร่วม
ค่ะ ทุกประเทศก็จะเริ่มที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันอืมค่ะ
เหมือนกันนะก็เข้าทุกคนก็มีโอกาสที่จะมาจัดมามาจัดในในเคาน์เตอร์ของตัวเองเนี่ยนะครับก็คือสองวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง
ค่ะ
ผมผมเรียนว่ามีความสำคัญเนื่องจากว่าเราจะได้พบปะเพื่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการเปิดงาน นะครับเราได้เห็นสินค้าเขาก่อน
อืมค่ะ มีเวลาได้คุยได้ค้าได้ขายสังเกต
ครับผม ครับผมผมยกตัวอย่างนะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับ
อืม ค่ะ
โดยท่านรองนายกกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปเปิด ร่วมกับไทยอาเซียนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ที่หนานหนิงเรื่องการเกษตร
อืมค่ะ
ก็มีกลุ่มคนไทยไป
ค่ะ
ผมจำได้ว่าเขานำพวกพวกเครื่องประดับไป
อืมค่ะ
นะครับ เครื่องประดับนี้ก็ที่ขนไปเนี่ยก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ขนไปง่าย
ค่ะ
หนึ่งชิ้นก็ราคาสูงแต่ก็
ค่ะ
สามารถที่จะขนไปได้หลายๆชิ้น
อืม ค่ะ
พอวันที่เปิดที่หนานหนิงที่ท่านท่านรองนายกกิติรัตน์ไปเนี่ยนะครับ สองชั่วโมงของก็หมดแล้วครับ
ค่ะ อืม
ครับเพราะคนเยอะนะฮะ
ค่ะ
คนมาเยอะแล้วก็ ที่ที่จำไม่ผิดก็คือว่า ประเทศของเราเนี่ยแบ่งเป็นส่วนๆว่า ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางภาคตะวันตกใครที่จะต้องไปดูแลในงานระดับโลกประเภทอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่หนานหนิงก็เป็นของภาคเหนือคือเชียงใหม่ ครับเพราะฉะนั้นเชียงใหม่ไปก็เป็นอะไรถ้าเราหลับตาภาพเจ้าเจ้าช้าช้า
อืมค่ะ <chuckles>
กิริยาอ่อนโยนเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
คนแน่นครับ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะของที่ประดับที่ ที่ตัวแสดง
ค่ะ
ในส่วนต่างๆออกไปนั่นนะครับคนสนใจแล้วก็
ค่ะ
ไม่มีผลิตภัณฑ์ขายเพียง สองสามชั่วโมงหมดนั่นไปแสดงทั้งห้าวันนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มองเห็นว่าเอ๊ะทำไมทำไมไปแตะตาทำไมไปถูกใจทำไมไปต้องใจทำไมเป็นโอกาส
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งนะครับ
ซึ่งสำหรับคนไทยสินค้าไทยเนี่ยเป็นที่ถูกใจของผู้คนทั่วโลกอยู่แล้วใช่ไหมคะท่านแล้วนอกจากเอ่อเครื่องประดับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอ่อเรามีผู้ประกอบการ
ครับผมครับผมครับ
เอส เอ็ม อี ที่ชมรายการของพวกเราอยู่เนี่ยนะคะ สนใจอยากจะไปอย่างประเภททำธุรกิจอาหาร เอ่อธุรกิจแฟรนไชส์เล็กๆจะไปได้ไหมคะท่าน
ครับก็คือว่าเราเองเนี่ยนะครับ ได้เอกสิทธิ์
อืมค่ะ
นะครับเอกสิทธิ์ก็คือว่าเวลาที่เรา ขนของเข้าไปในเมืองจีนเนี่ยจะมีข้อห้ามหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
เมืองจีนเป็นเมือง ที่สองรองจากออสเตรเลีย
ค่ะสำหรับ
ในการเราเดินเข้าประเทศเนี่ยมีปัญหามากมาย
อือฮึ
ถ้าเราจำได้คนที่เคยไปเมืองจีนนะครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าผลไม้ทานแล้วเหลือเอาเข้าประเทศจีนไม่ได้
อือฮึ
น้ำทานแล้วเหลือเข้าประเทศจีนไม่ได้
ค่ะ
ครับก็มีหลายๆอย่างนะครับแต่ในเทศกาลคราวนี้ไปได้เต็มที่ไม่มีภาษี
อืม คนไปเท่าไหร่ให้เต็มที่
ขนไปได้เต็มที่ไม่มีภาษีบางคนกะว่าจะไปขายสิบห้าวันแล้วก็เอาจะขนตัวอย่างไปเพื่องานแสดงสินค้าอื่นๆไปให้กับใครที่ได้หมดครับเราจัดการให้ได้เรียบร้อยครับผม
อืม ค่ะ เกิดระหว่าง สิบห้า วันนี่ระยะยาวเกิดขนสินค้าไป ภายในวันสองวันแล้วเกิดสินค้าขายดี สามารถเอาเข้าไปเพิ่มเติมในระหว่างช่วงเทศกาลได้ไหมคะท่าน
ที่เมืองไทยเนี่ยนะครับก็จะมี คนดูแลนะครับสำหรับที่ท่านต้องทด
ค่ะ ค่ะ
ทดเรียกว่าทดลองสินค้าเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ในการติดต่อว่ามันจะเป็นสถิติว่าวันที่หนึ่งเป็นยังไงวันที่สองเป็นยังไงอาจจะไม่ดีอาจจะไปดีวันที่สามนะครับแล้วการขนส่งก็สะดวกสบายครับเพราะว่าเครื่องบินไปถึงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม เอ่อ โอกาสของคุณผู้ชมผู้ประกอบการคนไทยที่จะนำสินค้าเข้าไป เป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยที่จะได้มีโอกาสได้ไปเปิดตัวสินค้าได้ไปขยายธุรกิจนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ แล้วนอกจากนี้เรายังได้สิทธิพิเศษ ในการนำเข้าสินค้าด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับใช่ครับ
ค่ะ ท่านพอจะมีแนะนำสำหรับผู้ประกอบการใหม่ไหมคะ ที่ ที่จะอยากจะเข้าไปร่วมงานหรือเยี่ยมชมควรจะเป็นแบบไหนจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะท่าน
คือคือ
เรื่องที่พักเรื่องอะไร
คือคนไทยเนี่ยนะครับที่เท่าที่ผมมีประสบการณ์และได้สัมผัสนะครับ
ค่ะ
เวลาที่คนไทยไปในต่างประเทศเนี่ยมักจะไปกันโดยลำพัง
ค่ะท่าน
นะครับเป็นเป็นแบ็คแพ็คกันนะฮะขนของไปไปขายกันโดยลำพังแต่อันนี้ไม่ใช่ครับอยากจะให้รวมกัน
อือฮึ
นะครับในหนึ่งหนึ่งบูธที่เขาเสนอให้เราเนี่ยนะครับก็คือสามเมตรคูณสามเมตรหนึ่งบูธ
ค่ะ เป็น
เขาคิดค่าใช้จ่ายเราเนี่ย เก้าหมื่น บาท
ค่ะ
แต่ของเราไม่ใช่ฮะก็คือว่าเราสามารถรวมบูธกันได้
อืม ค่ะ
ในสามบูธอาจจะมีห้าราย นะในสิบบูธอาจจะมียี่สิบรายเรามาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนดีที่เรามารวมตัวกันนะครับ
สำหรับ เอส เอ็ม อีที่รวมกันไป
สำหรับเอสเอ็มอีสำหรับ โอ ท็อป นะครับได้ได้ได้ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ อ่า บูธเนี่ย สิบห้าวันใช่ไหมคะท่าน
ครับใช่ครับ
นอกจาก เอ่อ เราจะไป รวมกลุ่มกันไปได้แล้ว เอ่อ ทางสมาคมผู้ประกอบการการค้าไทยสากล ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกประสานงานในเรื่องของค่าที่พัก เรื่องของ เอ่อ สถานที่ที่จะไปเที่ยว หรือจะไป เอ่อ เปิดช่องทางทางการค้าเพิ่ม ก็ทางสมาคมสนับสนุนดูแลให้ใช่ไหมคะท่าน
สำหรับท่านที่บางครั้งจะไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยไปหาประสบการณ์ด้วยอาจจะพักโรงแรมสี่ดาวหรือห้าดาวก็เป็นเรียกว่าแต่ละท่านซึ่งจะต้องขอรายละเอียดนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เป็นรายละเอียดซึ่งเราจะต้องคุยกันต่อไปนะครับแต่ถ้าให้รายละเอียดเราเราด่วนที่สุดเราสามารถที่จะบอกราคาได้เลย
ค่ะ ค่ะ อ่า การจัดบูธค่าบูธมาตรฐาน สามคูณสาม เมตรเนี่ย สิบห้า วันในราคาแค่ เก้าหมื่น บาทแล้วคะท่าน
งานในงานมหกรรมแสดงสินค้าต้อนรับตรุษจีนเนี่ยนะครับครั้งที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะท่าน
มกรานะครับ
ค่ะ
ปีปีห้าหกนะฮะถึงวันที่หกกุมภาพันธ์อันนี้เป็นทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าสองวันก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็นการ
ค่ะ อืมค่ะ ให้เตรียมกัน
ตกแต่ง แต่นี่ตกแต่งมีความสำคัญอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นก็คือว่าได้พบปะสังสรรค์คือ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดคนในงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ทำความรู้จักกันก่อน
หกพัน กว่าชีวิต
ค่ะ
มา มาทำงานกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าของเราอาจจะไปแตะตาของเขา
ค่ะ
สินค้าของเขาอาจจะกินใจของเรา
ค่ะ
คือเราอาจจะได้ลูกค้าในวันที่ตกแต่งสองวันเนี่ยกลับประเทศไทยก็จะคุ้มแหละ
ค่ะ
อาจจะเพราะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแต่นี้พอวันเปิดงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ ที่ผมเรียนเมื่อกี้คือค่าใช้จ่ายใน เก้าหมื่น เนี่ยไม่รวมค่าที่พักค่าเดินทางค่าจัดเก็บสินค้านะครับแล้วก็ค่าล่าม
ค่ะ
นะครับก็คงจะต้องมีล่ามบางบางท่านต้องการเราต้องเตรียมล่ามเอาไว้นะครับส่วนไอ้ค่าใช้จ่ายอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือว่าบางคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการลงทุนไปละ เก้าหมื่น บาท
ค่ะ
จะมีค่าเดินทางค่าที่พักแล้วก็จัดที่พักใกล้ๆนะใกล้ๆกับงานแสดงสินค้า
ค่ะ สะดวก
สะดวกสบายครับในการในการเดินอะไรไปได้นะครับ
ค่ะ ก็ ขอขอบคุณท่านหม่อมหลวงสุภาพนะคะที่ปรึกษาผู้ประกอบการการค้าไทยสากลที่ได้มีโอกาสมาให้ข้อมูลแล้วก็เปิดโอกาสชี้ช่องทางรวยให้กับผู้ประกอบการของคนไทยซึ่งจะเป็นการที่จะไปโปรโมทประชาสัมพันธ์ในส่วนของเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเป็นสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนแถมยังได้โอกาสไปค้าไปขายกับทางต่างประเทศด้วยขอบคุณท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับยินดีเลยครับครับสวัสดีครับ